แมงลักลดพุงลดน้ำหนักนะคะ น้ำเปล่า 1 แก้วใหญ่ๆนะคะ เม็ดแมงลัก 1-2 ช้อนโต๊ะค่ะ แช่ทิ้งไว้จน เม็ดแมงลักพองตัวเต็มที่นะคะ ไม่อย่างนั้นจะเข้าไปพองตัวหรือว่าดูดซับน้ำในระบบทางเดินอาหารหรือในกระเพาะของเราได้นะคะ จะทำให้ท้องผูกได้นะคะ
นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ พร้อมดื่มแล้วค่ะ ใครอยากหุ่นดี หุ่นเฟิร์ม พุงยุบ ทำดื่มเลยนะคะ นี่ค่ะ น่าดื่มไหมคะ ถ้าใคร ดื่มแบบว่า ต้องการที่จะอร่อยนะคะ สามารถที่จะเติม น้ำเฮลูบอยค่ะ น้ำแดงเฮลูบอย ลงไปสักหน่อยได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ จะทำให้อร่อยค่ะ ถ้าใคร ทำทานเพื่อที่จะลดน้ำหนักนะคะ ให้ทานตอน ก่อนอาหารมื้อค่ำนะคะ ตอนเย็นค่ะ ให้ทานอาหารก่อนให้ทานเม็ดแมงลักก่อนประมาณ 30 นาทีนะคะ ก่อนอาหารมื้อเย็นค่ะ จะเป็นการลดน้ำหนักนะคะ ลดน้ำหนักค่ะ แต่เราก็ ควรจะทำคู่กันกับการออกกำลังกายหรือว่าควบคุมอาหารไปด้วยนะคะ อย่าทานทั้งวันนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราขาดสารอาหารได้นะคะ แนะนำให้ทานแค่มื้อเดียวค่ะต่อวันค่ะ แนะนำให้ทานตอนเย็นนะคะ ถ้าใครต้องการที่จะดีท็อกซ์ลำไส้นะคะ คือใครท้องผูกสามารถทำเป็นยาระบายได้นะคะ ให้เราทานตอน ก่อนนอนค่ะ ประมาณ 15 ถึง 20 นาทีก่อนนอนนะคะ ตื่นมาจะช่วยให้เราดีท็อกซ์ ของเสียออกจากร่างกายค่ะ สามารถที่จะ ขับ ไขมันหรือว่าคอเลสเตอรอลหรือของเสียที่ติดตามลำไส้ค่ะออกมาด้วย เพราะ เมล็ดแมงลักนี่จะช่วย เป็นเหมือนดีท็อกค่ะ เหมือนยาถ่ายอ่อนนะคะ สามารถทำให้ลำไส้เราสะอาดค่ะ เวลาทานเราต้อง ทาน ให้เม็ดแมงลักค่ะ พองตัวเต็มที่นะคะ พองให้เต็มที่เลยค่ะ อย่างน้อยก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีขึ้นไปค่ะ ให้มันพองตัวเต็มที่ค่ะ ถ้าไปพองตัวเต็มที่นะคะ จะทำให้ เราท้องผูกท้องอืดแล้วก็ถ่ายไม่ออกค่ะ เพราะว่าจะไปจับตัวกันเป็นก้อนตาม ระบบทางเดินอาหารค่ะ เพราะว่าเม็ดแมงลักจะเข้าไป พองตัวหรือไปดูดน้ำภายในร่างกายภายในลำไส้หรือว่าท่อระบบทางเดินอาหารของเราค่ะ ขอย้ำนะคะ ให้แมงลัก พองตัวเต็มที่นะคะ ถึงจะทานได้ค่ะ วันนี้แม่แอนก็มีคลิปหรือว่ามีเรื่องราวดีๆ มีสูตรดีๆ เกี่ยวกับคนอยากหุ่นสวยพุงยุบ มาฝากนะคะดีท็อกลำไส้นะคะ นี่ทำทานกันได้เลยนะคะ จริงๆแล้วแม่แอนเป็นคนตัวผอมอยู่แล้วนะคะ ตัวเล็กค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่ท้องผูกมากๆค่ะ ถึง ชอบสรรหาหรือว่าหาวิธีที่จะ มาช่วยตัวเองในการดีท็อกหรือว่า แก้ปัญหาท้องผูกค่ะ เพราะตัวเล็กก็มีท้องหน้าท้องป่องนะคะ ตัวเล็กก็ แต่ว่ามีหน้าท้องนะคะ ท้องจะป่องๆหน่อย เราต้องช่วยในการ หาวิธีขับ ของเสียหรือว่าสิ่งตกค้างตามลำไส้เราออกนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่แอนมากนะคะ วันไหนมีสูตรดีๆแม่แอนจะมาบอกค่ะ วันนี้แม่แอน มีเรื่องที่จะมาแชร์แค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย